รวม ยี่สิบ ฉากเรียกน้ำตาจาก One Piece นะครับ One Piece นั้นเป็นผลงานผจญภัยในท้องทะเล กับเหล่าโจรสลัดของอาจารย์เออิจิโร่โอดะเป็นการ์ตูนที่แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะครับ ตลอดเวลาที่ดำเนินเรื่องมานับ ยี่สิบ ปี และก็มีจำนวนตอน หนึ่งพัน กว่าตอนแล้วนะครับ มีฉากที่ทำให้ผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างเราเนี่ยกลั้นน้ำตาไม่อยู่มากมายหลายฉากเลยทีเดียว และก็มีหลายๆฉากที่ผ่านเวลานับ สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงตราตรึงใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง เรามาดู ยี่สิบ ฉากนี้นะครับว่ามีฉากไหนกันบ้าง ฉากแรกเลยนะครับ เดิมพันกับยุคสมัยใหม่ ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ลูฟี่ยังตัวกระเปี้ยงเดียวอยู่เลย ลูฟี่ได้ไปหาเรื่องกับกลุ่มโจรภูเขานะครับที่ดูถูกแชงคูส จึงถูกจับแล้วก็โยนไปในทะเล และกำลังจะถูกเจ้าทะเลทำร้าย เมื่อแชงรู้นะครับจึงรีบไปช่วยลูฟี่ทันที และก็เสียแขนข้างหนึ่ง เพื่อเดิมพันกับเจ้าหนูตัวกระเปียกนี้ และหลังจากนั้นนะครับ ไม่ว่าใครจะถามแชงว่าแขนข้างนี้หายไปไหน เขาก็จะตอบว่าเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่อยู่เสมอ ฉากนี้นะครับเกิดขึ้นในตอนที่หนึ่งของเรื่อง One Piece เลยนะครับ ต่อมาฉากที่สองนะครับ กับคำพูดที่ว่านั่นเป็นส่วนของลูกสาวฉัน ในฉากนี้นะครับเป็นฉากย้อนอดีตของนามิ ในตอนที่อารอนเนี่ยบุกหมู่บ้านของนามินะครับ และก็ไปรีดไถเงินของชาวบ้าน หากใครไม่จ่ายนะครับจะถูกฆ่า และก็ต้องจ่ายตามจำนวนคนที่มีอยู่ในบ้านด้วยนะครับ ซึ่งในบ้านของนามิเนี่ยอาศัยกันอยู่สามคนครับ ก็คือเบเมียวที่เป็นอดีตทหารเรือ เธอได้เก็บนามิและโนยิโกะมาเลี้ยง เธอพยายามซ่อนเด็กทั้งสองคนเอาไว้ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายส่วนของเด็กทั้งสองคนได้ แต่สุดท้ายอารอนก็รู้นะครับ เธอจะตัดสินใจจ่ายเงินสำหรับเด็กทั้งสองคนให้มีชีวิตรอด แต่สำหรับตัวเธอนั้นเธอยอมที่จะตายเพื่อให้เด็กทั้งสองคนรอด ในฉากนี้นะครับเกิดขึ้นในตอนที่ เจ็ดสิบแปด และต่อไปนะครับ ฉากที่มีคำพูดว่าช่วยคนพวกนี้เถอะนะ ฉากนี้เป็นฉากในตอนที่ลูฟี่เนี่ยตกลงมาที่เกาะอ m มาซอนลิลลี่ และที่นี่ก็เป็นเกาะห้ามให้ผู้ชายเข้ามา แต่หลังจากที่ลูฟี่เข้ามาเนี่ยลูฟี่ก็ได้สร้างมิตรภาพดีๆให้กับหลายๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับ ดังนั้นจึงมีผู้คนที่ต้องการช่วยเหลือลูฟี่ด้วย และคนที่ให้การช่วยเหลือลูฟี่เนี่ยก็ถูกสาปให้เป็นหินจากจักรพรรดินีโบอาเฮนคอก และในจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ลูฟี่กำลังจะขึ้นเรือหนีไป กับคนที่พยายามช่วยเหลือลูฟี่เนี่ยถูกสาปอยู่ตรงหน้านั้น จึงทำให้ลูฟี่เลือกระหว่างการที่จะขึ้นเรือหนีไป หรือกลับมาช่วยเหลือคนที่ถูกสาปเป็นหิน และโบอาเฮนคอกเนี่ยหวังให้ลูฟี่แสดงธาตุแท้ออกมาว่า สุดท้ายแล้วลูฟี่จะต้องเอาตัวรอด และปล่อยให้ผู้คนที่ช่วยเหลือเผชิญหน้ากับความตาย แต่ลูฟี่ไม่ได้ทำเช่นนั้นนะครับ ลูฟี่กลับคุกเข่าแล้วก็ก้มหัวตอบแบบไม่คิดเลยว่า ให้ช่วยเหลือผู้ที่มีพระคุณก่อน และในตอนนั้นในสายตาของแฮนค็อกก็รู้สึกทึ่งกับผู้ชายคนนี้มากๆ ในฉากต่อไปนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ฉากนี้นะครับเกิดขึ้นที่ Reverse Mountain ซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นทางเข้าเกรนไลน์ และก็มีวาฬตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลาบูนคอยเอาหัวกระแทกใส่เกรนไลน์ทุกๆวันจนหัวเนี่ยเป็นแผลฉกรรจ์ กลุ่มโจรสลัดที่เอามันมาไว้ที่นี่นะครับ สัญญาว่าจะกลับมาหา แต่แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปีก็ไม่มีวี่แววที่จะกลับมาเจอกันนะครับลาบนจึงเริ่มเอาหัวกระแทกกำแพงเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่ง และเมื่อลูฟี่รู้ถึงเรื่องราวนี้นะครับจึงวาดสัญลักษณ์ของกลุ่มหมวกฟางเอาไว้บนหัวและก็กำชับไม่ให้มันเอาหัวชนกำแพงให้สัญลักษณ์นั้นเลือนหายไปเด็ดขาดจนกว่าจะมาพบกันใหม่อีกครั้ง และในฉากต่อไปนะครับเลือดที่ไร้ความเกลียดชัง ฉากนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เกาะเงือกนะครับลูฟี่เสียเลือดมากที่นี่แต่ถ้าว่าที่เกาะแห่งนี้เนี่ยห้ามเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกรับหรือให้เลือดแก่มนุษย์พวกเขาตั้งกฎเช่นนี้เพราะว่าเป็นผลพวงมาจากความเกลียดชังอันยาวนานระหว่างเผ่าพันธุ์ แม้ว่ามีเงือกหลายคนจะเห็นลูฟี่เป็นวีรบุรุษที่ปกป้องเกาะเงือกเอาไว้และต้องการจะช่วยเขาแต่ก็ไม่กล้าพอและก็มีมนุษย์เงือกคนหนึ่งนะครับที่มีฉายาว่าชายชาตรีแห่งท้องทะเลคนนี้ก็คือจินเบนั่นเองนะครับเขาอาสาที่จะให้เลือดให้กับลูฟี่เองฉากเล็กๆนี้สื่อถึงการสยบความเกลียดชังระหว่างเผ่าพันธุ์ที่มีมานานได้อย่างลึกซึ้งเลยล่ะและฉากต่อไปนะครับพลังของทุกคน ช่วงท้ายๆของการต่อสู้ในเดรสโรซ่านะครับไม่ได้มีเพียงแค่ตัวละครหลักเท่านั้นที่มีบทบาทสำคัญ แต่ทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนแคระทหารเรือต่างก็ช่วยกันดันกรงนกของโดฟลามิงโกเพื่อถ่วงเวลาให้ลูฟี่ฟื้นคืนสภาพการต่อสู้อีกครั้ง และต่อมาลูฟี่ก็กลับมาจัดการกับโดฟลามิงโกได้สำเร็จนะครับ นี่ถือว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างทหารเรือกับโจรสลัดอย่างกลมกลืนกันเลยล่ะ และฉากต่อไปนะครับก็อดอุซปที่นี่ก็อยู่ในศูนย์เดรสโรซ่าด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยอุซปกำลังวิ่งหนีอยู่นะครับแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเลิกหนีและกลับมาช่วยเหล่าคนแคระที่เชื่อมั่นในตัวเขาเขาจะจัดการกับชูก้าและปลดปล่อยผู้คนที่ถูกทำให้กลายเป็นของเล่นออกมาได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับแต่ก็ทำให้อุซปเนี่ยได้รับการยกย่องจากเหล่าผู้ที่ถูกปลดปล่อยและพวกเขาก็ขนานนามอุซปว่าก็อด สิ่งนี้จึงทำให้คำโกหกในวันวานของเขาที่บอกว่ามีลูกน้องพันกว่าคนกลายเป็นจริงได้ในที่สุดและฉากนี้ก็อยู่ในตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสี่นะครับฉากต่อไปนะครับซากุระแห่งอาณาจักรรัมอย่างที่รู้กันนะครับว่าดอกเตอร์ฮิรุเนี่ยคืออาจารย์และผู้ที่เก็บชอปเปอร์มาเลี้ยงเธอมีความเชื่อในปาฏิหาริย์ของดอกซากุระที่จะรักษาอาการเจ็บป่วยได้เธอจึงพยายามค้นคว้ามาทั้งชีวิตและได้ผงสีชมพูนะครับที่จะย้อมหิมะให้กลายเป็นซากุระและซากุระนี้ก็ถูกยิงขึ้นฟ้าเพื่อส่งให้ชอปเปอร์ออกจากเกาะอย่างไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ในฉากนี้อยู่ที่ตอนหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ และฉากต่อไปนะครับกับคำพูดว่าฉันยังไม่อยากตาย ในฉากนี้นะครับถึงแม้ว่านิโคโรบินเนี่ยจะตัดสินใจมอบตัวกับรัฐบาลโลกเพื่อแลกเปลี่ยนกับความปลอดภัยของเพื่อนๆแต่เมื่อเธอรู้ว่าทุกคนเนี่ยตามมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเธอและในตอนที่เธอถูกสเปนดัมพาเข้าไปยังประตูแห่งความยุติธรรมเธอก็ดิ้นรนถึงขั้นที่ใช้ฟันเนี่ยกัดขอบสะพานเอาไว้เธอทำอย่างนี้เพื่อถ่วงเวลาให้นานพอที่เพื่อนๆเนี่ยจะมาช่วยเหลือเธอได้นะครับถ้าแฟนๆคนไหนคิดจะดูฉากนี้ต้องเตรียมทิชชู่ด้วยนะครับรับรองว่าน้ำตาไหลแน่นอนฉากนี้อยู่ในตอนที่สี่ร้อยสิบแปดนะครับ และฉากต่อไปนะครับฉันมันอ่อนแอ หลังจากที่ลูฟี่เนี่ยเสียเอสไปแล้วนะครับลูฟี่ก็โทษแต่ตัวเองที่อ่อนแอและก็ทำร้ายตัวเองอยู่นานจนกระทั่งได้จินเบเรียกสติคืนมาให้ลูฟี่จึงตระหนักได้ว่ายังมีพวกพ้องอยู่และจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อไม่ให้สูญเสียใครไปอีก นี่เป็นครั้งแรกในการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับที่ลูฟี่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอฉากนี้อยู่ในตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ และในฉากต่อไปนะครับมิตรภาพที่ใจกลางขุมนรก ในช่วงสุดท้ายของการแหกคุกนรกอิมแพดาวเพื่อไปช่วยเหลือเอสถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะหลบหนีออกมาจากคุกได้แล้วนะครับแต่ก็ยังคงไม่สามารถล่องเรือไปไหนได้เพราะว่ามีประตูแห่งความยุติธรรมขนาดใหญ่ขวางอยู่ ทีนี้มิสเตอร์ทูมบอนเคจึงใช้ความสามารถปลอมตัวเป็นผู้คุมเข้าไปเปิดประตูให้กับคนที่เหลือเนี่ยหลบหนีออกไปให้ได้เหลือเพียงตัวเองเสียสละเป็นคนสุดท้ายฉากนี้อยู่ในตอนที่ห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ และฉากต่อไปนะครับไฟแห่งเชนโดรามองบลังคริเกตและเหล่าลูกสมุนต้องดำน้ำทุกวันเป็นเวลาหลายปีจนร่างกายทรุดโทรม เพื่อจะพิสูจน์ว่าที่บรรพบุรุษของเขาซึ่งถูกประหารเพราะเล่าว่าเกาะแห่งนี้เคยมีขุมทองนั้นไม่ได้พูดโกหก ในเวลาต่อมาจนกระทั่งลูฟี่สามารถเอาชนะเอเนลและลั่นระฆังทองที่อยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้าดังขึ้นอีกครั้ง นี่จึงเป็นการพิสูจน์ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะครับเมืองขุนทองมีอยู่จริงและคนบนฟ้าก็มีอยู่จริงมันจะเป็นฉากที่ไขปริศนาของมองบลังที่เขาเชื่อมาตลอดจนน้ำตาไหลเลยล่ะฉากนี้อยู่ในตอนที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ต่อไปนะครับเทพิทักษ์แห่งอาราบัสตา ในศึกอาราบัสตานะครับพวกวิวีค้นพบว่าบาร์เวิร์กเนี่ยวางระเบิดเวลาไว้ที่หอนาฬิกาและด้านล่างของหอนาฬิกานั้นก็กำลังเกิดการจลาจลซึ่งมีคนจำนวนมากอยู่ที่นั่น แต่ทว่าไม่มีเวลามากพอแล้วที่จะเอาระเบิดไปทิ้งทันเปรูซึ่งเป็นหัวหน้าองครักษ์ของอาณาจักรนี้เขาเป็นผู้ที่มีผลพลังปีศาจสามารถกลายร่างเป็นเหยี่ยวได้นะครับจึงอาสาล่าลูกระเบิดขึ้นไประเบิดพร้อมกับตัวเองบนท้องฟ้า ฉากนี้ก็อยู่ในตอนที่สองร้อยแปดนะครับอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะครับ ฉากต่อไปนะครับซันจิและเชฟขาแดงย้อนกลับไปในอดีตตอนที่ซันจิยังเด็กนะครับก่อนที่เขาจะกลายเป็นเชฟของภัตตาคารบาลาติเอกซันจิติดอยู่บนเกาะร้างกับโจรสลัดโหดเหี้ยมคนหนึ่งก็คือเชฟขาแดงนั่นเองทั้งคู่ก็ตกลงแบ่งอาหารกันคนละครึ่งนะครับจนกว่าจะหาความช่วยเหลือได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเชฟขาแดงยกอาหารทั้งหมดให้กับซันจินะครับและเขาก็ตัดขาตัวเองเพื่อประทังชีวิต ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งฉากนะครับถึงแม้จะผ่านไปยี่สิบปีแล้วแต่ก็ยังคงสะเทือนใจจนถึงทุกวันนี้และก็จำได้แม่นเลยนะครับว่าฉากประทับใจฉากนี้อยู่ในตอนที่ห้าสิบแปด และฉากต่อไปนะครับท้าทายรัฐบาลโลกลูฟี่และพวกเพื่อนๆกลุ่มหมวกฟางทั้งหมดบุกเข้ามาถึง เอ็น อี เอส Lobby ที่นี่ซึ่งเป็นที่ทำการของรัฐบาลโลกนะครับพวกเขาบุกมาเพื่อชิงตัวของนิโคโรบินกลับมาสเปนดัมก็เชียร์ให้พวกเขาดูธงของรัฐบาลโลกนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเล็กกับเจ้าร่อยแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลโลกลูฟี่จึงสั่งให้เซโงคิงนะครับก็คืออุซปนั่นเองยิงธงนั้นทิ้งประกาศสงครามกับรัฐบาลโลกซะเลย ฉากนี้เป็นอะไรที่เท่และสะใจมากๆนะครับพร้อมกับความปิติซาบซึ้งจนน้ำตาไหลเลยล่ะและฉากนี้ก็อยู่ในตอนที่สามร้อยเก้าสิบแปดนะครับ และฉากต่อไปนะครับไม่ลงรอย ถึงสมาชิกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะมีเหตุให้ต้องต่อสู้กันอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่มีครั้งไหนเลยนะครับที่จะบีบหัวใจไปกว่าการปะทะระหว่างลูฟี่กับอุซปสาเหตุของการทะเลาะวิวาทครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการที่ช่างต่อเรือเนี่ยยืนยันว่าเรือ Going Merry ของพวกเขานั้นทรุดโทรมมากจนไม่สามารถซ่อมให้ออกทะเลได้อีกครั้งแล้ว ลูฟี่จึงตัดสินใจจะหาเรือใหม่แต่อุซปซึ่งผูกพันกับเรือนี้ไม่เห็นด้วยนะครับจึงขอลาออกจากกลุ่มและก็ท้าลูฟี่สู้โดยมีเดิมพันเป็นเรือแมรี่ และฉากต่อไปนะครับรับชีวิตของฉันคนนี้ไปแทนหลังจากที่จบการต่อสู้กับแก๊กโคโมเรียนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าบาโทโลเมลคุมะก็ปรากฏตัวขึ้น และเขาก็เข้าทำร้ายกลุ่มหมวกฟางที่กำลังสะบักสะบอมเพื่อจับตัวลูฟี่ไป โซโลซึ่งเห็นว่ากัปตันของตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพที่สู้ได้นะครับจึงเสนอให้เอาหัวของตัวเองไปแทน แต่ถ้าว่าคุมะเนี่ยเห็นถึงความกล้าหาญของโซโลนะครับก็เลยใช้พลังดึงความเจ็บปวดทั้งหมดของลูฟี่ไปใส่โซโลถ้าโซโลรับได้นะครับคูมะก็จะปล่อยกลุ่มนี้ไปฉากนี้ถือว่าอ่านไปกัดฟันไปเลยล่ะครับปลื้มปิติยินดีมากเลยนะครับที่มีเพื่อนข้างกายยอมที่จะเสียสละชีวิต และฉากต่อไปนะครับขอบคุณมากจริงๆฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่สะเทือนใจที่สุดในวันพีซก็ว่าได้ ในตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่เอสปกป้องลูฟี่จากพลังของอาคาอินุจนตัวเองเนี่ยตายคาในอ้อมกอดของน้องชายสุดที่รัก เอสล้มลงในอ้อมกอดของน้องชายร่วมสาบานที่ยอมฝ่าอันตรายมากมายเพื่อมาช่วยตัวเขาออกไป และก็กล่าวคำอำลาเป็นครั้งสุดท้ายขอบคุณมากจริงๆยังตราตรึงใจจนถึงทุกวันนี้นะครับจนจำได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตอน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และฉากต่อไปนะครับสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพฉากนี้นะครับคือฉากที่หลังจบจากศึกอาราบัสตาเจ้าหญิงวิวีตามมาส่งพวกเขาถึงฝั่งเพื่อบอกว่าจะอยู่ที่นี่เพื่อฟื้นฟูอาณาจักรและเธอก็ขอให้พวกลูฟี่เนี่ยรับเธอเป็นพวกอีกครั้งได้ไหมถึงแม้ว่ากลุ่มหมวกฟางอยากจะตอบใจจะขาดนะครับแต่เพราะไม่ต้องการให้วิวีถูกตั้งข้อหาให้ความร่วมมือกับโจรสลัดพวกเขาจึงได้แต่ชูแขนที่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์กากบาทอันเป็นสัญลักษณ์แห่งเพื่อนพ้องที่พวกเขาเท่านั้นที่รู้กันตอนนี้อยู่ในตอนที่สองร้อยสิบหกนะครับ และก็มาถึงฉากสุดท้ายแล้วนะครับลาก่อน Going Merry ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไม่มีเรือนะครับที่จะหลบหนีจาก เอ็น เอส Lobby ซึ่ง Going Merry ของพวกเขาในตอนนั้นถูกประเมินว่าไม่สามารถที่จะออกทะเลได้แล้วนะครับแต่จู่ๆ Going Merry ก็ส่งเสียงร้องเรียกให้พวกเขาเนี่ยกระโดดลงมาหาแต่ทั้งที่ไม่มีใครขับเรือเลยและ Going Merry ก็พาพวกเขาหนีออกไปได้ในที่สุดแต่ถ้าว่า Going Merry เนี่ยพาพวกเขามาถึงจุดที่ปลอดภัยแล้วนะครับเรือก็ได้หักครึ่งและก็พังทลายลง กลุ่มหมวกฟางจึงตัดสินใจบอกลากับแมรี่และก็ทำพิธีเผาเรือเพื่อส่งเพื่อนร่วมทางกันมานานได้หลับอย่างสงบสุขใต้ท้องทะเลและตอนนี้ก็อยู่ในตอนที่ สี่ร้อยสามสิบ นะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็พูดคุยอย่างสนุกสนานกันได้นะครับ